สวัสดีทุกท่านตอนนี้เราเริ่มทำการผ่า นะแผ่นปูพื้นนะพี่น้องเอ้ย เออเฮ็ดเป็น อันนี้อีกเนาะหรือว่าจังสี่เลยฮะ แบบนี้เลยบ่ฮะ ผ่าครึ่งนึงเนาะ เอ้ยครึ่งนึงไป ใช่ละมีดผ่าเจ้าอีกตัวหนึ่ง เก็บแล้ววะ ก็ไม่เพิ่นบ่ เออเท่านี้ละกำลังงาม แจ๋วเลย
โครงการได้
ให้ลุงศาสตร์เป็นคน ผ่านะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะเริ่มปู นะ เออ โอ้สวย สุดยอด ยังไม่ได้เสร็จเลยสวยแล้ว เอาละบัดทีนี้เฮาสิมาตอกตะปูปอกแป๊กๆเลย
บายเธอจะได้ที่ไหน
วันนี้ไม่เสร็จ
ที่กับนมเด็ดเด็ด
นี่ไง ขนม โอ้ หาขนมคงกินไม่ได้แล้วล่ะตากแดดขนาดนี้
บูดเหรอ
บูดสิ จะเหลือบ่
ไม่เป็นไรเอากลับให้พี่กี้ ก็ตัวเองไม่รู้จักดูเองเนาะ ถ้ายังคือถุง มันไม่มีเราร้อนค่ะ ถึงจะดูแมงคาม เราเยอะผักเละดี
พูดได้เลย พูดลึกออกไป พูดลึกกัน มามาจะได้ พูดลึกพูดลึก
ปักถึง
ใหญ่เกิน
ปักถึงเฮีย ทำไมพอดีอ่ะ
นี่เจ้าจะช่วยบ่
แล้วแค่เป็นส่วนร่วมนี่เฉย ไม่ใช่เหรอตาแบบเราน่ะ แต่ว่าเราขอลองตีดูได้ไหม แต่อ้วนขอตีดูหน่อยดิ แต่อ้วน
เฮ้ย เฮ้ยจะตีแรงมันแตก
ไม่แตก
อืม
ไม่แตกตรงนี้
เฮ้ยมันแตกอะนะ
ไม่ใช่เจ้าทำอยู่แล้วนี่ เราตีเองเราทำเป็นเรารู้
ค่อยๆตีมันค่อยตีเอง
ดูดู
มันแตกโอ้
มันจะแตกได้ยังไง แต่อ้วนเจาะเลยเราตีให้ มันจะได้เสร็จเร็วๆ เจ้าต้องไปอเสาะนั่นอีกนะ แต่อ้วนเจาะเลยเราตีให้อ้วน แต่อ้วนเจาะเลยเราตีให้
ยัดให้มันเข้ารูมันก่อน ตีเข้า
ไปไปเจาะเลยเราทำเป็น เราจบเอกก่อสร้าง มันจะแตกได้ยังไง ไม่เชื่อเราอีก แค่ตีแค่นี้เอง
ยัดใส่รู
กว่าเจ้าจะไปอโศกนู่นอีก เฮ้ยทำไมตะปูมันใหญ่เลย
ทำไมตัวนี้ใหญ่จังเลย
ไม่รู้เฮ้ยมันแตก
มันแตกแล้วเนาะมันใหญ่ อืม
เดี๋ยวจะเอาศอกนะ เฮ้ยระวังนะมีดนี่ระวังเหยียบนะมีดใครเหรอตา ตา ตามีดใครเหรอ ตะวัน นี่ดูก่อนดูก่อนนะมัน มันเป็นทางมากเลย มันโค้งอ่ะ
ตะปูตะปูเอามา เอาตะปูมาเสิร์ฟมา
เขาต้องเอาตะปูเล็กกว่านี้ ทำเตียงนะใครเขาเอาตะปูนี่มันใหญ่เกิน นี่เขาต้องเอาตะปูเล็กๆกว่านี้อีก แต่อ้วนทำไมไม่เอาอันนี้เหรอ
เอาเก้าอี้มานั่งหน่อย มานั่งตอกหน่อย
ผมจะช่วยไม่ให้ช่วย ช่างเถอะช่วยไม่ได้แล้ว ถ้าเราเป็นเธอเรา ถ้าเราเป็นเธอนะเราจะเจาะเจาะเจาะเอาไว้แล้วก็ให้เราตี จะได้ไม่ต้องวางสว่านนะ ถ้าเราเป็นเธอ
มาตีทั้งนั้นอ่ะ อืม
ไปเลยเลื่อนไปนู่นเลย
นี่เวลาเขาตีก็ต้อง ดันเข้าให้มันชิดแบบนี้มันถึงจะตีได้ เออมันตีแบบนี้มันก็ห่างสิ นี่ ตีแล้วลองดูมันตรงรูมันหรือเปล่า อ่ะ
ดูนะ มันไม่เกี่ยวกับเรานี่เธอทำแต่งเองอะ แต่ว่าเลื่อนมาอีก เอ้าทำไมมันซีบเนี่ย
อื ม
อ้าว เฮ้ยสมองเออเลอร์
มันก็ตอกเองมันเร็วกว่า
ไม่ใช่เราร้อน
โอ้ ตอกตะปูไม่ทันแล้ว เนาะเสิร์ฟไม้เสิร์ฟไม้ เอา เอาไม้สิ
สี่นาที
อืม โอเคทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม